ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ น้องเจมส์นะครับ ก็จะมาอัปเดตต้นไม้ที่สวนนะครับ มีมานิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็อยากมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับ วันนี้มีไม้มาให้ชมนะครับ สวยๆหรือไม่สวยก็พิจารณาดูอีกทีนะครับ แต่พ่อค้าแหละสวยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอยากขายนะครับ ค่าส่งนะครับ มีค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนะครับ เริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเยอะกว่านั้นนะครับ ขึ้นตามจำนวนนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ ถ้าเป็นส่งกล่องจะเริ่มต้นที่ แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นส่งตะกร้าเล็กๆก็ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของลูกค้านะครับ ว่าอยากได้การส่งแบบไหน บางคนก็ชอบส่งตะกร้านะครับ เพื่อการเป็นการเซฟต้นไม้ บางคนก็ชอบส่งกล่องเพื่ออ่าประหยัดนะครับ ประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับ อ่าวันนี้มาชมกันเลยนะครับผม ก็จะไลฟ์แบบเร็วๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า อ่าฝนมันตกด้วยนะครับ แล้วก็จะไปทำงานต่อนะครับ ต้นไม้นี้ผมจะเตรียมไปขายที่ตลาดเซวันนะครับ ตอนเย็นแต่ว่ามาไลฟ์ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเอ่อคนที่สองไม่รู้ว่าไม้ดอกส่งได้หรือเปล่านะครับ จะจะดอกร่วงหรือเปล่า คนที่สอ ฟังไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงผมไม่ค่อยมีพอดีไอครับ คนที่สอจะราคาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทนะครับผม คนทีสอนะครับ ดอกสีม่วง แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้นะครับ เป็นแอนโทเรียมหน้าวัวใบนะครับ อ่าสอนทองนะครับ สอนทอง หน้าวัวใบนะครับ สอนทองราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ที่ยังไม่มีจำนวนแพร่หลายนะครับ แล้วก็สวยด้วยใบแข็งมันนะครับ ใบแข็ง กระถางไซส์แปดนิ้ว แล้วก็เป็น แอนโทเรียมเหมือนกันนะครับ โชคเก้าชั้นนะครับ อ่านะโชคเก้าชั้นใบดำนะครับ ตัวนี้ ไม่ด่างนะครับ ตัวนี้ฟอร์มสวยๆแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลย แล้วก็มี อีกต้นหนึ่งนะครับ ด่าง ด่างแบบนี้นะครับผมให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับ จัดโปรลดราคาไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใบด้านล่างก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยจะ ราคาส่งจะแพงนิดนึงนะครับ ประมาณเป็นร้อยได้นะครับ หนึ่งร้อยบาท ถ้าไซส์เล็กๆก็จะใส่ได้หลายต้น สอง สาม สี่ต้น ถ้าไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย ราคาก็จะสมมติแปดสิบบาท แปดสิบ ก็จะใส่ได้แค่ต้นเดียวครับ ถ้าสองต้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับผม แล้วก็มาต่อกันที่ตอนนี้ ดอกร่วงไปหมดเลยนะครับ โดนฝนโดนอะไรดอกร่วงไปหมดเลย ม่วงเจริญด่างนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ นี่นะครับ กระถางแปดนิ้ว ต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ มีสองต้นนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผม สวยงามมากๆเลย แล้วดอก ดอกสวยมาก เป็นไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องเลี้ยง เลี้ยงแดดนะครับ ตัวนี้ถึงจะสวยครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผม อ่า ก็จะลายๆตานิดนึงนะครับ พอดีจับไม้ไปด้วยแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย เดี๋ยววันหลังจะมาตั้งกล้องถ่าย ให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้เราไลฟ์คร่าวๆไปก่อน ตอนนี้เป็นหงฟู่นะครับ โอ้หลายต้นมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องเลี้ยงแดดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ อ่า เป็นไม้ดอกนะครับ ดอกเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้เป็น อ่า นีออนฟิลิปปินส์นะครับ นีออนฟิลิปปินส์ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ มาต่อกันที่แก้วมุกดาด่างนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ด่างใดๆคือสวยมากครับ ใบแข็งด้วยนะครับ ใบแข็งเหมือนไม้อวบน้ำนะครับ กระถางไซส์แปดนิ้วราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ราคา อาจจะร้อยขึ้นหน่อยนะครับ ปกติไลฟ์แค่ห้าสิบหกสิบบาทไม่ค่อยแพงนะครับ วันนี้มีไม้หลักร้อยมา แต่ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นมอนเตอร่านะครับ ตัวนี้ผมโดนฝนไปนะครับ เป็นยอดยอดใหม่เขาจะอ่อนนิดนึงนะครับ ต้นนี้ น่าจะเป็นไม้เนื้อเยื่อนะครับ แต่ว่าใดๆคือฟอร์มดีมาก ตัวนี้ใบใหม่เขาจะอ่อนนิดนึงนะครับ แล้วเขาก็แข็งตัว นี่นะครับ กระถางไซส์หกนิ้วนะครับ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม มีสองต้นนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวจะว่าแบบในกล้องอาจจะดูใหญ่นะ ไม่ได้ใหญ่นะครับ สูงประมาณหกสิบเซนนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ เหมือนตระกูลฟิโลนะครับผมตัวนี้เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ขึ้นแล้วจะสวยมากนะครับ ตัวนี้จะแพงนิดนึงนะตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ชื่อ แอนจี้อะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ แต่ว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ใครทราบชื่อก็เมนมาได้นะครับกระถางไซส์หกนิ้ว นี่นะครับฟอร์มประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นเศรษฐีอำนาจเจริญหกสิบบาทไปเลยครับผม ช้างแดงก็หกสิบบาทนะครับ แล้วก็เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับหกสิบบาท แสงเงินแสงทองหรือสยามออร่านะครับตัวนี้ หกสิบบาทนะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ ไม่ด่างนะครับตัวนี้หกสิบบาท ถ้าด่างก็จะแพงกว่านี้ หกสิบบาทนะครับ เศรษฐีใหม่ครับหกสิบบาทนะครับ ชื่อเศรษฐีใหม่นะครับ ปลูกแล้วรวยปลูกแล้วปังยกเว้นพ่อค้านะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะครับ เอ่อ เป็น เขียวหมื่นปีหรือว่านิลาด่างนะครับให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท มีหน่อแล้วตัวนี้หน่อแล้วนะครับ เลี้ยงนานมากครับ ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้ทำเองนะครับจะขายให้ถูกๆเลย ได้หนึ่งร้อยบาทนะครับสองมีสองกระถางโพบาซินสามสีแปดสิบบาทนะครับ แคปไม่ทันจดชื่อมาได้เลยนะครับวันนี้ไลฟ์แบบเร่งด่วนมากๆรีบไปทำงานนะครับ แต่ก็อยากทำอยากถ่ายให้ดู ครับผมตัวนี้เป็นอ่าเกล็ดมังกรนะครับผมด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ สวยนะครับผมว่ามันแปลกดีแต่เป็นไม้เก่าแหละครับบางบางท่านก็อาจจะมีแล้ว แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่มีก็ ซื้อผมได้เลยไม่ใช่ปัญหานะครับราคาอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผม แปดสิบบาท ราคาดีงาม แล้วก็มียางอินเดียแคระนะครับตัวนี้เป็นหาไม้หายากผมเห็นแล้วผมก็คุบเลย ชอบมากนะครับ ไอเดียแคระ ไม่มีใครเอามาขายนะหรือว่าอาจจะมีก็ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นนะแต่ผมเห็นแล้วผมก็เอามาเลยมีต้นเดียวนะครับ อีกต้นหนึ่งมันไม่แข็งแรงผมก็เลยไม่ขายนะ มีมีได้อยู่ต้นเดียวเอามาอยู่สองต้น ต้นหนึ่งต้องอนุบาลก่อน อันนี้ดูรากแล้วก็ ก็มีรากอ่าเยอะอยู่ครับก็เลยเอามาขายนะ ครับเอ่อตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับยางอินเดียแคะสีเขียว ครับ แล้วก็มีตัวนี้ชอบมากครับ เกศมณีสีทองนะครับ เกศมณีสีทองมีสองต้นนี้ เป็นไม้อ่าต้นโตนะครับ เป็นไม้สูงอยู่เหมือนกัน ปลูกไว้หน้าบ้านหรือปลูกในกระถางก็ได้ตัดแต่งได้นะครับ ดอกสีม่วงหอมมันอ่อนนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยเกศมณีสีทองชื่อเพราะแล้วก็สวยดอกดอกมีดอกด้วย เป็นไม้ตระกูลต้นสะเดานะครับ ตัวนี้ให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตัวนี้เป็นเกศกระโห้ด่างแคระนะครับ นี้ให้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับ เกศกระโห้ด่างแคระ ฟอร์มไม่ใหญ่นะครับ ก็เลยขายราคาเบาๆ ราคากระถางหกนิ้วนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้นะครับ เป็น เอ่อเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาว มีหน่อแล้วนะครับ ตัวนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีหน่อแล้วนะครับ ฟอร์มสวยมากครับ ตัวนี้ก็เสน่ห์จันทร์ขาวเหมือนกันราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท มีหน่อเหมือนกันนะครับ มีหน่อเหมือนกัน ได้มาอยู่สามต้นนะครับ ต้นที่สามขอราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีสองต้นใหญ่ๆนะครับมีต้นใหญ่แล้ว ฟอร์มประมาณนี้ สวยมากๆนะครับผม อย่างอินเดียดำก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ วันนี้ว่าจะไลฟ์จะส่งได้ไหมเนาะเพราะว่ามันใหญ่มากเลย อันนี้เสน่ห์จันนาคนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็แล้วกันนะครับ เพราะมันต้นใหญ่มากกระถางไซส์แปดนิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เสน่ห์จันทร์ อ่าประกายดาวแต่ว่าเขาหลุดนะครับตัวนี้เขาหลุด ก็ฟอร์มใหญ่เหมือนกันไม้ฟอร์มราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้สวยมากนะครับ ได้มาต้นเดียวนะครับ ใครได้ใครใครเร็วใครได้นะครับ นี้ ชื่อ อ Orange Marble นะครับ Orange Marble สวยมากนะครับ ใบใหม่เขาจะออกสีด่างๆส้มๆแบบนี้นะครับ ใบล่างๆเขาก็จะด่างอยู่นะ แต่ว่าเขาจะด่างน้อยลงนะครับถ้าถ้าแก่แล้วเขาก็จะด่างน้อยลงแบบนี้นะครับ มีเสน่ห์มากๆกระถางไซส์แปดนิ้ว ต้นใหญ่โตมโหฬารมากๆ <laughs> ตัวนี้ให้ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองร้อยเก้าสิบบาท เพราะตัวนี้มาแพงมากแล้วก็ไม่มีใครขายนะครับ ยังหายากอยู่ตัวนี้ครับ สองร้อยเก้าสิบบาทเลย แล้วก็ตัวนี้กุ้งนะครับ กุ้งขน กุ้งขนก็ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ก็ใหญ่มากนะครับ สวยนะครับ กุ้งขน ครับก็วันนี้มาไลฟ์คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็นะครับตามเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่หน้าจอนะครับ ตอนต้นคลิปลืมแจ้งไปนะครับว่า ติดต่อทางช่องทางไหนนะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้เลย เดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและก็ให้กำลังใจนะครับ ยังไงก็ขอบคุณและสวัสดีครับ